ให้หัวต่อกันเนื้อสั่งเนื้อกับไม่ปาพนาวันไอ้บ่หันควยใส่ขึ้นโถน้องหินคอยกันหน่อยก่อนแง่ย่างหาต้องไอ้แนมได้ก็บ่เห็นนะ
ดูดิ เดือนที่แล้วอ่ะ กุมภา หกร้อยกว่าไลค์ มันปีนี้มันเดือนนี้ ยี่สิบไลค์
ทุกทุกคนทุกคนเลย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงนาวย้อนผู้บ่าวเขมราใจดำไอ้บ่จำได้บ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปีไอ้เอ้ยฟังมามีสี สายลมดีดีน้องนี้ยังเฝ้ารอ พอยังปล่อยเงินน้องไปทาว่าจะบ่เล่นปานเป็นแฟนหรือไปโยสาวอื่นทางไกลทุกคนไปหลายได้ทั้งนอกนกนี้ต้องดังมาบ่อยบ่อยว่าละว่าไว้ไว้ใจบ่อยละเป็นแม่มีเห็นห้องลงตองหน่วยใจ ไหลน้องลองเสียงสูงลัดตามดงตามป่าตามดอนหาผู้หมอเราหาผู้แก้วก็ได้ขึ้นมาแต่ก่อนมากอดห้องแก้มอ่อนอ่อนมากอดห้องแก้มอ่อนอ่อนให้ตัวตอนสอนไอ้ เคยดอกโด
โดนผู้
สายลมต้นผู้ดังตาสายลมต้นผู้ดังตาผู้ข้ามบ้านไอ้นั่นเสียงเงินตั้งน้องลมเย็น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 เถิดแม่พ่อน้องน้องรอที่ใจคือเก่าฮักของเฮาอย่าได้เพ่มาในเมืองมาทางสิเมืองเดิมสิเมืองเดิม
ยินดีต้อนรับมาดามจากอุบลราชธานีนะจ๊ะลูกสาวจ้า ลืมหน้าลืมนางทรงนาที่กับน้องอิ๋วชลดาค่ะ
อย่าห้องแห้งหลายก็สิลอยออกอีก
นั่งแขกผู้สาวแต่ใส่เสียงเอาดื่มเหล้าแบนลืมตอนป้าแดกเจ้าแมงดาที่เทียงนาน้อยได้เที่ยวคาเฟ่ทีมของแพงลืมแกงเขียดน้อยลืมออมปากหอยจากคนคอยที่นอนเทียงนา ไปนั่งแอแล้วลืมกันแท้มองที่เคยเที่ยวลืมปั้นข้าวเหนียวลืมความเขียวเมื่อไปไกลตาลืมคำเคยว่าหูบ่จดจำลืมคำสัญญาลืมสาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบุญปีกลา ได้ยินเสียงข่าวว่ามีสาวเขาคอยรอสายจดมงจดหมายเขียนไปก็มิดซีรี อะไรอาวรณ์น้องนางหำหอนกับก้อนที่ไทย ใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจลี เห็นกันแต่หน้าคิดถึงข้าเคยรว มชีวิตแต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้อง ขอบคุณน้องโรเจอร์หมอลำใจเกินร้อยนะคะ ใจเกินร้อยส่งเสียงหน่อยแล้ว ไปไหนไม่มีห่วงหลังลืมนางนางแน่แรงจริงด้วย ได้ยินเสียงข่าวว่ามีเขาขอคอยรอสาย ส่งจดหมายเขียนไปก็มิดซีรี อะไรอาวรณ์น้องนางหำหอนกับความคิดไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจ เห็นกันแต่หน้าคิดถึงข้าเคยร่วมชีวิตแต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้องในหัวใจ อยู่ใส่กับไผน้ออายอยู่ใส่กับไผน้ออายมีน้ำใจขอให้ส่งข่าวผู้ว่าสาวใจใส่ใส่บอกเที่ยวเที่ยวเฝ้าส่องแต่ทางคิดถึงจังยังฟังเพลงหอดคิดถึงตอนไอเดินเคียงไกลเมื่อจากไปมาลืมไว้ทางใจบอกกลับมาแลหัวใจน้อง บอกกลับมาแล หัวใจน้องเออ
มาผัวเขามาผัวเขา ขอเสียงคนมาผัวคนนะจ้า
เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมแม้ว่ายุ่งเหยิงให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมาหลบหน้าตาหรือพันยากลางตัว ขอทูลหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาทั้งสักคืนก็ ยังดี เป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยให้เธอคอยจะเมื่อไรสิพอทางไอแวมาอย่างหัวหน้าหัวคนสนุกก็มาทุกทุกแฟนเก่า รักหัวเขาแสนเศร้าดวงใจ ทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวี่แววปลายามที่มาค้างคืน ดึกดื่นฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฝัง ใจ มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่ไก่มาแวะคนในทำให้เอิญให้เมินหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังมีพันตายถึงบ่มีเใจเรามองกันบาง วันวางนั้นมีบางไม่ที ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมลงสู่ ใครว่าชั่วรับหัวเข้าบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็คอย หัวใจอุ่นยำนอนมาเวหัวใจวุ่นยำนอนมาเวอุกใจแน่อุกวันวางที่มีทางบ่นอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอหัวเขา มันแสนกลัว ขอบคุณพี่นี้ขอบคุณพี่ดาวหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ขอวันทา
ทั้งนักร้องทั้งแดนน่ะ
ขมาทาน พ่อพ่อแม่ผู้ฟังหลานอย่าเมื่อบ้านไปก่อน
เขาเด็กก็จะมาแล้ว
จับเป็นตอนมาก้าวเน้นให้เป็นเรื่องตอนนิทาน แฟนผู้ฟังหลายหมู่บ้านขอฝากทานให้เชียร์นน กราบขอบคุณที่เชียร์หลานอ่านซอยงานบ้านไซ แม่นสิไกลหรือไกล สยามไทยทุกท้องที่ คนงานใหม่เฮามีเอาของดีมาฝากตอน ศรัทธาได้ดอกเสือเธอ
เที่ยวไปหามายองยือจนคุ้นแกนสนิทใจ แม่นั้นไปให้คงไว้อย่าละลืมให้จำแม่น ฝากวงแม่นในเด้อทาน น้ำของเพิ่นจากกะพันจำกันไว้ไปติดต่อ พรสวรรค์เดินแกงขอไปพุ่นแม่นบอกไก่
ขนาน้ำบอกไว้ ผมนี่ซื้อสักดา คนที่เป็นพันยาซื้อว่าดวนภาเจ้า เอากันมาพากันสร้างงานหนักเบาบ่ได้บน ลูกสามคนเกิดห่วมทองเป็นหญิงล้วนใส่สื่อมา บุษยามินตา ทั้งหน้าลิ้นพอก็ยินดีล้น อีกหนึ่งคนผู้ที่อาศัยได้วางใจได้ทุกอย่างที่ทำอย่างก็ตามสร้าง มีปีชา เหตุใจ เป็นคนไกลดอกขีดเอา โอ้ยนี่นา ผมสัปดาห์บอกเกียรติทานงานหนักเบาเอาทุกอย่าง ตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างจนเท่าใดมั่งมี กับทั้งร้านสุกี้เป็นร้านใหญ่หลายสาขาแขกก็มาอุดหนุนแต่ละคืนจนเต็มร้าน ดวงนภาน้องลา ตอนนี้นะธุรกิจของเขานี่กำลังไปได้ดีได้น้องลา
ดีละค่ะคุณพี่ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่าอยากสิขยายสาขาได้ตั้งให้ป้าเขียวน่ะไปติดไปประกาศหาคนการคนงานนี่มันสี่มือหามือแล้วป้าเขียวไปทิ้งได้หรอเหรอ
เสียขาที่ฉันน่ะเป็นงานตามคำสั่งเสียเรียบร้อยเมื่อสุสิ่งทุกอย่างค่ะเสียติดอยู่หนาวัดเทียบพระราชจากยิซีไปหาไปบุกเสียรอให้คนเขาอยากทำการทำงานมาเห็นไปเขาอ่านเขาก็คงจะมาสมัครการสมัครงานเองล่ะค่ะเสีย
เป็นเช่นนั้นติป้าเขียว
เป็นล่ะค่ะเสียขา
แต่เอ๊ะป้าเขียว
ว่าจังไหน
คือจะได้ยินเสียงคนมาแซวกันอยู่หน้าบ้าน บ่เป็นคนสิมาสมัครงานติป้าเขียว
เอา เสียบ่ถามบักชัยพลเดี๋ยวว่ามันเป็นติดป้ายอยู่ไส
กระชับ
ที่ สั่งอีฉันออกไปเบิ่งจะเข้าคนเด้อค่ะเสียเด้อ
ไป
โยโกะก็ยังอยู่เสียงอีสานกลับไปอยู่เสียงอีสานอีกแล้ว
บางทีจำผิดจำถูกคล้ายๆกัน
นั่นแหละแต่งสไตล์เดียวกันด้วย
คือผ้ากันไปว่าศาสตร์ลามือ
เมื่อกี้จ้องนั่นน่ะ
เราเป็นผ้ากันไปอย่างมาอย่าง
คือจังซี่ดอกครับผู้ผมมาตามป้ายที่ประกาศว่ารับสมัครคนการคนงานนี่แหละครับ
โอ้มาหาสมัครการสมัครงานวันอันทอ
นั่นล่ะครับ
มาถึงมองลาลาลาเพราะว่าเสียสักดาเพิ่งจะขยายโรงงานปลาบอดปลาแม่นจักรพันธ์ สุกี้ชาไข่นุ่ม แต่แม่มันอยู่สุกอย่างเถอะ ลิ้นพันมือ มาน้ำกดเองกับมันเนี่ยออฟฟิศเพลามา หล่อนบ้าง
เฮ้ย หยุดอยู่หันเดี๋ยวนี้นะฮะ มึงสิมาสมัครการสมัครงานให้หยังภาษาซื้อบริษัทซื้ออีเขียวมันยังเบาผิดอยู่ว่าหันนะฮะ มึงรู้บอกว่ากิจการของเสียน่ะมันใหญ่โตสำใดไว้ แล้วกูเบิ่งสารลูกการแต่งตัวกูกูเบิ่งแต่ละคนแล้วนะ คนการศึกษาหน่อยด้วยประสบการณ์ที่สี่แล้วจะไหนเสียวิวัฒน์รับมึงกับเฮ้ย
ก็สิไปยากในเรื่องการศึกษาเขาบ่า สิไปยากในเรื่องการแก้โกเขาค่ะ โอ้ ภาษาหล่อนกับขี่ขาที่กันสักหาไปสั่งเขาแท้ โรงงานนี้มันเป็นของเสียสักดาเสียสักดาคนนั้นเป็นคนตัดสินใจ หล่อนกับขี่ขากลับมายืนเมาผมท้องอยู่บอกเกาดิสันหล่อน เชิญ
เอาละป้าเขียวมาพาเขามาหาเสียนี่มา
มาลาเขามาดอกคือหาเสียอยู่มา
เสียครับคุณนายครับสวัสดีครับ
สำบายดีพ่อหนุ่มแม่นพ่อเจ้าไปจังไหนมาจังไหนกันคือเสียงเรียกหน้ามาจังไหนพ่อหนุ่ม
ผมมีชื่อว่าเมธาครับกับน้องชายผมน้องนิรันดร์ครับผมแล้วก็ น้องเท่น้องหวานเย็นแล้วก็น้องคิมหันครับ
นี่หมายความว่าพวกเจ้ามาตามไปประกาศว่านั่นแท้
แม่นละครับ
ดีมากพ่อหนุ่มตอนนี้กิจการของเสียนี่ยังขาดคนงานแต่บัญชีอยู่พวกเจ้าหลายๆคนนี้มีผู้ใดพ่อเสียบัญชีได้บ่พ่อหนุ่ม
เฮ็ดได้บ่ล่ะล่ะ
พ่อเสียแต่อยู่ครับเสีย
ดีมากดีมาก ดวงนภาน้องหล่ะพี่สิรับพ่อหนุ่มพวกนี้มาเห็นงานก็เล่าเจ้าสิวางใดน้องหล่ะ
ดีนะคะคุณพี่ค่ะ
โอ๊ย
ไม่ยังละปะเขียว
ดีก็ดีโพดดีโพดดีจนผัวเจ้าของตื่น
แต่คนมันดีใจเนาะ
ดีใจก็ดีใจพระดำพอดีเนี่ย
นี่พอลุง เจ๊ฝากกิจการงานของเสียเพิ่นเลยเด้อ
เหมือน
เอ้า
กิ๊ก
เนี่ย
เอ้า
ยังอีก
เอ้า
เอียงอีกบาท เอียงต่อ
ลืมแนะนำไป
เอาแนะนำ
นางเรียงกันงามๆอยู่เนี่ย บุษยามินตานารินอันนี้ก็ลูกสาวเจ้นะคะ
โอ้ แนะนำลูกสาวมาได้แค่ย่านลูกสาวมาได้ผัวพี่น้องแม่มาขั้นก็ลูก
เอาจังที่ป้าเขียวก็ต้องเอาหลาย
เอาจังไหน
ให้ป้าเขียวเนี่ยไปหาที่พักให้คนการคนงานเด้อป้าเขียวเด้อ
ก็ต้องห่วงกับเสียเดี๋ยวฉันจะไปส่งเสียของพอดีพอดีเลยล่ะค่ะ
ไปกันเถอะ
ผอมลงเลยปีนี้ นางเอก
งานก่อนล่ำที่นี่ซื้อมาธนาคารน้ำตา ให้น้องฟ้ากันย่ามฮอดพาพี่น้องสมุทรสาครมวนอีกจักรอบกันละกันค่ะ
ตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเงินลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญด้านดงน้ำตา สอบรักไม่ผ่านตกซ้ำชั้นติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ ลาฝากหยดน้ำตา เต็มห้องดวงใจ
ลูกบอลหวานๆเด้อพี่น้องเด้อ มวนค่ะหมอลำขวัญใจแป้งหมอลำดีมีสกุลจัดเสนอมวนมวนจ้า
ใจแล้วเขาก็ลา เราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แต่ความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไปโง่เกินไปหรือเขาจึงแน่นาย ไม่ทันเก็บผู้ชายที่รักลาได้ไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้าความเหงาความตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบเลือนเมื่อเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานะได้ดอกเบี้ยความเหงาฝากประจำต้นทุนให้ เราส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน โอเคจะมีแฟ เสียท่าอุกละแค่น่ะมีแฟนเสียท่าหมดปัญญาเปิดราคาต้องไปสร้างแท้เรียนแก่บ่ไหวหักแล้วไหมแล้วไพ่ใส่กระแหงมาตัวก็ตับไปดองหัวสวัสดีพระยอม เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใจผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำเพราะยิ่งดอกย้ำสวงใน แต่รับไม่ไหวยิ่งกว่าปลาไทยแข็งตัว ตามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิ วอนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชี ช่วยถ่ายนี้น้องจะมี
ฉลาด
ของขวัญ
ฉลาด
แทน คนคนละผู้ชายที่ช่วยคนคนละผู้ชายที่ช่วยที่รวยรวยจนบ่ว่าไฟน้ำตาให้น้องยิ้มได้เอาว่ายกใส่หัวลังบัดตัวเลิกกันทางเดียวหากไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยว
มันเหมือนมันจะเป็น ฉลาดด้วยนะ
ใจ ใจเดียวมาปีเป็น
โตเกียวอ่ะ
มาปีเป็นกระดา
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นักร้องใหม่สองคน นี่จะไปหานักร้องใหม่สองคน
ต่อด้วยพระเอกหนุ่มดีกรีหนุ่มวิศวะค่ะน้องบอยอัครพลจ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รู้ไหมใครเฝ้ารอ ยังหวังข้างคอก็ให้รักผูกพันเพราะน้องคือคนข้างฉันที่รักกันหวานชื่นลืมคำสัญญาหรือว่าจะตายเป็นอื่นก็คอยตั้งตาหน้าคำชะโนดตรงยืนคอยคนหลังปวดขึ้นสะอื้นนั่งกลืนน้ำตา คอยวอนองค์สวงนาคาให้เขากลับมาทวงสัญญา อีกที คุกเข่าลูกขอ ไอ้ตามองเขาควงคู่อยู่นี่ มันเหงาคู่เราไม่มีวันนี้ต้องมาเดียว ดาย ไปแฟนอายบอกว่าหักอายบ่มีมือสีลายไปแฟนอายบอกว่าหักอายบ่มีมือสีลายห่างเพียงกายแต่ว่าใจอยู่ไกลเคยเบาตอนนั้นให้เชื่อมันแม้สิห่างกันโดนความจริงใจคือเขาสะโพกกับพ่อแล้วถึงที่แล้วนาทีลงผ่านเจ้าเคยบอกกับอายหักอายบ่มีมือตาย
เพราะมารับ วันก่อนมันก็รับเชิญที่งาน มันก่อน
ที่พบที่ชาติไม่อาจจะมีหญิงใดมาแทนที่ในหัวใจมอบไปให้เพียงแต่เธอ
วันนี้โยนโยนสาร
ที่คำชะโน ดยังรอเจ้าอยู่เสมอ อย่าปทุมมาปู่ศรีสุโธช่วยดลใจเธอให้หวนกลับมาพบเจอลูกยังตั้งตารอคอย เจ้าไปไร้ร่องรอยไอยังคอยเฝ้ามองหาเบอร์เก่าเจ้าโทรมา บ่ถึงที่สัญญาเป็นอายก็เงียบหายปล่อยให้อายคอยตาวันปีใหม่เลยสงกรานต์รอคนดีที่สัญญาผ่านฝนจนหน้าหนาวเฝ้าคอยสาวบ่เห็นมาเลยวันออกพรรษาอายยังมา รอ ใจลอยนางงอยค่อยเกิดใจลอยนางงอยค่อยเกิดสัญญาแล้วเจอบ่เห็นเจ้าจนค่ำคนใจดำคำจะโนดนัดไว้นัดไว้เอ้ยนัดไว้นัดไว้ไปจอยต่างบ่มาค่ะเจ้าอยู่คำจะโนดแฟนพีชายคนหนึ่งที่ถึงเธอเอานี้มันเหงาเต็มที่นี่ทางอายผู้คอยน้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ด้วยนะครับ สานต่อกับพระเอกหน่อยจากเมืองบังไฟโก น้องเขียวยโสธร
เราตั้งใจไม่ไกลสุดรู้พระเยซูฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาจะรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถิดเธอว่าจะพร้อมทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อตักก้อนเกลืออดทนก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อไม่ได้เห็นที่ทอดกินเหล้าดังเงาหน้าสดสลคือดังสดสดจะแก่ต่างคนละคนละมองความเยยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำบอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำบอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแรงก็แรงใจให้อยู่ขอให้ได้รับรู้ว่าหญิงหีบ่นี้จนป่าพี่แข็งไรของหน่วยยามไม่โดนสักแค่สิเดมือดึงอา ปัญหามากมายมันร้ายจะกระทั่งมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราทนเขาบทช่างเขา ไม่เกี่ยวเมื่อสาวที่สู้ทุกยามไม่เพียงเราตั้งใจสู้เขามันน้อยทำรังห่อตัวแสนลำเพ็ญและจะเป็นละครและใจคนจน แต่ก็ทน คนละเปียกคนตาบวอยากรู้ว่ามีอยากรู้ว่าถ้าเกิดตัวน้องเป็นแรงใจ ขอเพียงใดแรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงใดแรงใจยิ่งใหญ่แต่แรงใจน้องอย่ายอมแพ้ต่อมันขาดพี่นั้นขาดพี่ละแค่หญิงนี่คือแรงใจหากถึงใจบ่ไม่มา หากพี่ชายบ่ไม่มา ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์นะคะ เอาผ้าพี่น้องแปลบุญพเวทผ้าบาเดป้อนกองยาว
บุญพระเวทมหาเวสสันดรชาดกบมตอนเล่าขานกันมา องค์พุทธพระสัมมาสัมมาพระโพธิญาณศาสดาศาสดาพระโพชัยทาศาสนีกชนปางชาติพระสุตนมหาทานมหาทานปางชาติพระสุตนมหาทานมหาทา มาแห่กันร้อนหัวใจเมื่อละซื่นฟังเสียงมาลัยเหมือนมาลัยแสนสำราญแม่ข้าวพลับดอกกินขอบคุณข้าวหวานศาสดาสถานจัดงานปฏิมาพี่น้องชาวประชาแห่แหนทำบุญขบวนกองบุญแห่พระเวทเข้าเมืองขบวนกองบุญแห่พระเวทเข้าเมือง พระเวสสันดรพระนางมัทสีกันหาชาลีบุตรีอรชาจากป่าจากเมืองสู่เขาวงกตปรากฏศาลาภาวนาบำเพ็ญชูชกยาจกซกมกทุกเจนเดินกันเป็นละสายแห่แหนเรื่องราวพระขาวแต่งแต่งประชาสันดรอสอนอสอนแห่พระเวทเข้าเมืองอสอนอสอนแห่พระเวทเข้าเมือง ถึงเดือนสี่โฮมตีบุญงานบุญใหญ่สถานองค์พระราชาลูกหลานนอบน้อมสักการะบูชาบุญงานมหามหาเวสสันดรสะดกบนตอนขององค์พระสัมมาเชิญพระราชามหาเวสสันดรเชิญพระราชามหาเวสสันดร
มาดามอุบล คือย่อนคอยแต่เมื่อเนี่ย ตัวแฟนมาจากไหนเดี๋ยวอีแม่จะให้เดี๋ยวลูกก็ให้เจ้ามวนสักวันตอนนี้ค่ะ ไปห้องน้ำโรงเรียนอีแม่จะให้
พระเวสสันดรพระนางมัทสีกันหาชาลีบุตรีอรชาจากป่าจากเมืองสู่เขาวงกตปรากฏศาลาภาวนาบำเพ็ญชูชกยาจกซกมกทุกเต็นเดินกันเป็นละสายแต่เห็นเรื่องราวพระเขาแต่งแต้มประชาสันดรอสอนอสอนแห่พระเวทเข้าเมืองอสอนอสอนแห่พระเวทเข้าเมือง ถึงเดือนสี่โฮมตีบุญงานบุญใหญ่สถานองค์พระราชาลูกหลานนอบน้อมสักการะบูชาบุญงานมหามหาเวสสันดรสาดกบนตอนขององค์พระสัมมาเชิญพระราชามหาเวสสันดรเชิญพระราชา มหาเวสสันดร ขอบคุณแม่ดาวขอบคุณน้องอ้อนหมอลำใจเกินร้อยนะคะขอบคุณน้องแคน